สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Team Life Channel นะครับผมวันนี้เราจะมา เอ้ยไม่ใช่เราจะไม่ได้มาอัพคลิปเกี่ยวกับ IT นะครับผมวันนี้ผมมาเที่ยวนอกสถานที่นะ เป็นอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับผม นี่ครับ สวยงามมากครับเพื่อนๆอากาศก็จะมีแดดนะครับผมแต่ไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเนาะแต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยน่าจะ ร้อนพอสมควรอยู่นะครับผม ถือว่าเป็นศาสนสถานของชาวไทยที่สวยงามมากนะครับ ดูนี่ครับดูรอบๆเลยครับ มีต้นไม้ร่มรื่นครับ เหมาะแก่การมาเที่ยว เป็นอย่างยิ่งนะครับผมพอดีผมขับรถมาจากนนทบุรีนะ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนั่นแหละ ถ้าไม่แวะกินข้าวข้างทางนะครับผม ก็อยากเชิญชวนให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะครับผม ถือว่าเป็นสถานที่สวยงามมากนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะส่วนคลิปไอทีนี้ผมจะอัพน่าจะเป็นช่วงวันจันทร์พุธศุกร์นะ เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะช่วงเวลาพักผ่อน โอเคก็ประมาณคลิปประมาณนี้นะผมคลิปนี้ ก็ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ